สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ เปรมสุดาสันติวัฒนานะคะ จากรายการฝนฟ้าอากาศช่องเจ็ดสีนะคะ วันนี้ไม่ได้มาพยากรณ์อากาศค่ะ แต่วันนี้จะมาพยากรณ์เรื่องของสุขภาพให้กับทุกท่านได้ทราบกัน แน่นอนว่าเรื่องของสุขภาพตอนนี้เนี่ยสำคัญมากนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นเขามีการจัดเสวนาจัดข้อมูลดีๆนะคะ มาบอกเล่าให้พวกเราได้รับทราบกัน แล้วก็วันนี้นะคะบอกประชาสัมพันธ์ แขกผู้มีเกียรตินะคะที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ได้ยินเสียงทั้งเสียงดนตรีทั้งเสียงฟ้าร้องแล้วก็ทั้งเสียงของดิฉันอยู่นะคะวันนี้ค่ะถ้าสมมติว่าอยากจะมาร่วมในงานนะคะคุณจะสามารถได้รับการตรวจสุขภาพฟรีด้วยหลายรายการด้วยกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาค่ะสามารถลงทะเบียนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะบริเวณด้านหน้าของอาคารนะคะบริเวณตรงนี้หลังจากที่คุณลงทะเบียนแล้วนะคะก็จะได้รับเป็นแฟ้มนะคะมาร่วมในงานนี้นะคะขอบคุณค่ะซึ่งเมื่อคุณได้เอกสารต่างๆแล้วนะคะคุณมีสิทธิ์ค่ะที่จะตรวจสุขภาพหลายต่อหลายอย่างไม่ทราบว่าที่นั่งตรงนี้ได้ตรวจกันบ้างหรือยังคะได้ตรวจยังคะคุณพี่ ตรวจแล้วใช่ไหมคะมีทั้งสามารถจะคัดกรองโรคหัวใจหลอดเลือดเบาหวานความดันโลหิตแล้วก็มะเร็งปากมดลูกด้วยห้ารายการนะคะตรงนี้ทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นสามารถที่จะตรวจให้กับทุกท่านได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะโอ้นอกจากนั้นนะคะหลังจากที่เรามานั่งคุยกันแล้วสักครู่หนึ่งนะคะจะมีทางอาจารย์หมอค่ะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอกในมดลูกซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าผู้หญิงหนึ่งในสี่ทีเดียวนะคะที่พบว่าจะประสบปัญหากับโรคเหล่านี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการป้องกันได้ยังไงมีวิธีการรักษายังไงได้บ้างนะคะตอนนี้มีเทคโนโลยีหลายต่อหลายอย่างค่ะที่จะช่วยให้การรักษานั้นเป็นไปด้วยความสะดวกนะคะแล้วก็ไม่เจ็บตัวแล้วก็พักฟื้นน้อยด้วยตรงนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจกันนะคะนอกจากนั้นนะคะนอกจากว่าคุณจะได้ตรวจสุขภาพฟรีๆถึงห้ารายการแล้วค่ะได้ความรู้ไปแล้วหลังจากจบการพูดคุยประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบห้า นะคะสามารถจะตอบแบบสอบถามนะคะแล้วก็นำไปยื่นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะรับเป็นคูปองนะคะมูลค่าถึง สามพัน บาททีเดียวคูปองนี้ค่ะจะทำให้คุณสามารถตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเมมโมแกรมมูลค่า สองพัน บาทนะคะแล้วก็อีกหนึ่งรายการค่ะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจมูลค่า หนึ่งพัน บาททั้งหมดนี้นะคะทั้งสองส่วนสามารถจะใช้ได้นะคะจนถึงสิ้นเดือนนี้แล้วก็สามารถส่งให้กับคนอื่นได้ด้วยนี่ก็คือนำไปมอบให้กับคนที่เรารักคนที่เราปรารถนาดีได้นะคะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องตรวจเองบางคนบอกว่าเพิ่งจะตรวจไปเอ๊ะนั่งฟังไปแล้วเนี่ยจะดีหรือเปล่าจะยังไงเพิ่งจะตรวจไปเองไม่เป็นไรค่ะสามารถนำให้คนอื่นได้นำไปใช้ได้นี่ก็คือความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะคะที่วันนี้แน่นอนว่าสาระเต็มเปี่ยมนะคะส่วนความบันเทิงเนี่ยก็มาพบกับดิฉันนะคะเปรมสุดานะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่โรงพยาบาลนะคะตั้งใจที่จะมอบให้กับผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมประจำเดือนซึ่งโรงพยาบาลร่วมกับองค์กรแพทย์ของโรงพยาบาลนะคะ เซตเป็นหัวข้อขึ้นมาเพื่อที่จะคล้ายๆจริงๆก็จริงๆเป็น สิ่งหนึ่งที่คนทำเนี่ยทำแล้วรู้สึกสุขใจ แล้วก็คนรับเองก็คงพึงพอใจด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการให้ความรู้ในเชิงของสุขภาพนะคะก็เรียนให้ทราบนิดนึงว่าในช่วงระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับโรงพยาบาลของเรานะคะจริงๆเรามีกิจกรรมต่อเนื่องทั้งภายในภายนอกตลอดนะคะในช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเราทำทั้งเรื่องของการลงชุมชนนะคะการออกเยี่ยมบ้านดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังนะคะมีการส่งนักกายภาพบำบัดออกไปฟื้นฟูสุขภาพให้กับ กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะจริงๆทำมาหลายอย่างแล้วก็มีเรื่องของอีเวนต์ภายนอกกิจกรรมรณรงค์ประจำปีต่างๆร่วมกับทางรัฐบาลนะคะ จนเมื่อปลายปีห้าสามนะคะ ก็ มานั่งทบทวนกันใหม่ กิจกรรมภายในที่เราทำให้ลูกค้าภายในเนี่ยในโรงพยาบาลเองเนี่ยเรามองว่าเราทำให้น้อยไปนะคะไปบุกเยี่ยมอะไรต่างๆก็คือทำมาหมดแล้วนะคะตรงนี้ก็เป็นเป็นความตั้งใจจริงๆของโรงพยาบาลกับองค์กรแพทย์นะคะที่อยากจะคัดเอา เรื่องของโรคนะคะที่คิดว่าอาจจะป้องกันได้หรือว่าถ้าตรวจพบแล้วจะรักษาได้เร็วทำให้ ประชาชนประชาชนของเราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพน้อยลงนะคะในเรื่องของ กิจกรรมในวันนี้เนี่ย เราได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชนะคะก็คืออาจารย์พูนศักดิ์สุขชนวณิชนะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอกในสตรีนะคะ อันนี้เนี่ย ที่จัดในวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นะคะเพราะว่าเป็นอวัยวะภายในสตรีนะคะงั้นถ้าเรามีความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะพบแพทย์ได้เร็วขึ้นนะคะการรักษาอะไรต่างๆจะทำได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วนะคะก็หวังว่ากิจกรรมวันนี้คงจะก่อให้เกิดประโยชน์กับ ผู้ที่เข้ารับฟังวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ฟังแค่นี้ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็วันนี้น่าจะได้ประโยชน์หลายต่อหลายอย่างนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันต่อนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะมาร่วมกิจกรรมฟังเสวนาฟังการพูดคุยวันนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะว่าเอ๊ะเนี่ยหันไปมองจะมาคุยเรื่องของเนื้องอกในผู้หญิงแล้วผู้ชายจะนั่งฟังได้หรือเปล่านะคะตรงนี้เนี่ยบอกไว้เลยนะคะว่าข้อมูลต่างๆที่ทุกท่านจะได้รับทราบไปสามารถนำไปบอกต่อกับคนที่คุณรักได้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เรารู้จักนะคะเขาประสบปัญหาตรงนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะคะปัจจุบันนี้ค่ะเรื่องของปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ใกล้ตัว นอกจากนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหาใดขึ้นมาอย่างนึงเนี่ยโอ้โหลองนึกดูนะคะว่าคนใกล้ตัวของเราสมมติว่าเป็นเนื้องอก เราจะเบื้องต้นเราจะหาข้อมูลได้จากไหน เราจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เป็นอาจารย์หมอจริงๆเนี่ยเราจะเข้าถึงตัวเขาได้มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะคะเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่าแค่ไปขอพูดคุยไปขอปรึกษาแต่วันนี้แหละค่ะเรียกได้ว่าหลายคำถามทีเดียวที่ทางอาจารย์หมอที่ทางคุณทิติพรนะคะได้บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะได้รับทราบข้อมูลกันอาจารย์หมอก็จะมาเล่าให้ฟังว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะรวมถึงมีประสบการณ์ของผู้ที่เคย ประสบปัญหานี้แล้วเป็นเนื้องอกแต่ว่า ก็รักษาเรียบร้อยแล้วนะคะมาพูดคุยกันดูซิว่าการรักษาเนื้องอกในมดลูกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็หลังจากรักษาไปแล้วเป็นอย่างไรสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติไหมเธอผู้นั้นเป็นใครเดี๋ยวรับรองจะได้พบแล้วก็พูดคุยกับเธอนะคะและหลังจากที่เราได้รับทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วค่ะแขกผู้มีเกียรติในที่นี้นะคะท่านใดมีปัญหามีข้อสงสัยอยากจะถามทางอาจารย์หมอหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์ตรงก็สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ยังมีอีกหลายท่านนะคะที่กำลังเดินเข้ามานะคะประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาแล้วนะคะได้ยินเสียงของดิฉันนะคะเปรมสุดาสันติวัฒนานะคะวันนี้ไม่ได้มาพยากรณ์อากาศนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของสุขภาพนะคะที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นที่นี่ค่ะคุณก็สามารถลงทะเบียนได้บริเวณจุดประชาสัมพันธ์นะคะลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะสามารถมารับบริการตรวจรักษาโรคฟรีเลยห้าโรคด้วยกันนะคะสามารถตรวจสุขภาพคัดกรองโรคหัวใจนี่เบื้องต้นราคาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ใช่จะถูกนะคะตรงนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะหาให้คนมาร่วมกิจกรรมอย่างที่ทางคุณหมอบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นการตอบแทนนะคะเป็นน้ำจิตน้ำใจที่มีให้กับลูกค้าของโรงพยาบาลนะคะรวมถึงสามารถตรวจคัดกรองเรื่องของโรคหลอดเลือดด้วยโรคเบาหวานค่ะความดันโลหิตและก็มะเร็งปากมดลูกและหลังจากนั่งฟังรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะคะใช้เวลาประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ข้อมูลเนื้อหาสาระอย่างเต็มที่หลังจากนั้นค่ะก็ต้องรบกวนให้แต่ละท่านนะคะช่วยกรอกรายละเอียดประเมินหน่อยซิว่าวันนี้มานั่งฟังได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อทางโรงพยาบาลเราจะได้นำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะคะนำไปเป็นข้อมูลในการจัดกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าของโรงพยาบาลต่อไปนะคะแล้วก็หลังจากที่กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปยื่นที่จุดเดิมค่ะแล้วก็รับคูปองไปเลยมูลค่า สามพัน บาทคูปองนี้นะคะสามารถให้ท่านตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเมมโมแกรมนะคะราคาถึง สองพัน บาททีเดียว รวมถึงสามารถตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจราคาอีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะทางอาจารย์หมอก็จะมาพูดคุยกับเราแล้วนะคะจะมาพูดคุยว่า จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเนื้องอกในผู้หญิงหนึ่งหนึ่งในสี่คนเนี่ยต้องเจอแน่ๆฟังแบบนี้เนี่ยก็น่ากังวลนะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆดีกว่านะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะนายแพทย์พูนศักดิ์สุชนวณิชค่ะท่านเป็นสูตินรีแพทย์สูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะมีบุตรยากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์หมอ
แต่เคยเห็นแต่ในจอ
เห็นแต่ในจอใช่ไหมคะ
<laughs> ก็เห็นตัวจริงสักทีนะครับตื่นเต้น
โอ้หนูสิก็ต้องตื่นเต้นอาจารย์ อาจารย์บอกตื่นเต้นเนาะโอ้อาจารย์คะวันนี้เรามาเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของเนื้องอกในผู้หญิง
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับเนื้องอกเนี่ยสำหรับอวัยวะของผู้หญิงเช่นมดลูกหรือรังไข่เนี่ยนะครับก็จริงๆเป็นเป็นโรคที่มีมานานละ
อืม
เพียงแต่ว่าเราจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยเพิ่งมาตื่นตัวกันเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่สามารถตรวจพบได้เร็วขึ้นนะครับจริงๆสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เเราอาจจะนึกว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้คนปัจจุบันเนี่ยเป็นเนื้องอกกันเยอะแล้วก็ตัดมดลูกกันเยอะจังเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถามไปดูประมาณสักสิบคนเนี่ยจะประมาณสองสามคนตัดมดลูกไปแล้ว
อืม โอ้โห
นะครับจริงๆแล้วโรคนี้มีมาอยู่ตั้งนานนะเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเราไม่ได้ตรวจ
ค่ะ อืม
นะครับอย่างอย่างสมมติพวกหมอเวลาเราเรียนตอนเราเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยนะครับเราก็มีผ่าศพอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมคราวนี้ตอนที่เราจะเรียนผ่าศพอาจารย์ใหญ่เราก็จะศึกษาประวัติท่านนะฮะว่าท่านเสียชีวิตด้วยอะไรบางทีท่านก็ดูประวัติเป็นเบาหวานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอผ่าลงไปถึงตรงมดลูกเนี่ยเจอเนื้องอกแทบทุกคนนะมีครับมีอยู่ไม่มากก็น้อยแทบทุกคน
อ๋อเหรอคะ อืมแล้วที่อาจารย์ผ่าแล้วผ่าศพอาจารย์ใหญ่แล้วเจอเนี่ยเจอเนื้องอก เป็นสาเหตุที่ทำให้อาจารย์ใหญ่เสียชีวิตหรือเปล่า
บางท่านก็เป็นนะแต่ว่าหลายๆท่านอย่างที่ผมเล่าหลายๆท่านก็ เสียชีวิตด้วยสาเหตุอื่นชราภาพเป็นเบาหวานเป็นอะไรคือพูดง่ายๆบางท่านยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีเนื้องอกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนั่งคุยกันอยู่วันนี้อาจจะมีอยู่ก็ได้เพียงแต่ว่าเราไม่ตื่นตัว
ค่ะ อ๋อ งั้นก็ อืมอาจารย์พูดแบบนี้ตกใจนะคะ
ครับ
พูดแบบนี้ตกใจแต่ก็นั่นก็หมายความว่าบางคนอาจจะเป็นเนื้องอกโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ครับ
ไม่พอนะคะเนื้องอกเนี่ยบางทีบางอย่างอาจจะไม่มีอันตรายก็ได้
ใช่ครับ
เป็นไปได้ไหมคะ
ครับคือฟังแล้วยังไม่ต้องตกใจก็อย่างยกตัวอย่างอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้วก็คือถึงมีอยู่ก็อยู่ร่วมกับเนื้องอกไปได้ถ้าเนื้องอกนั้นไม่เป็นอันตรายเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ไงฮะว่าเราตามดูได้ว่า
อืม ค่ะ
ยังเป็นเนื้องอกที่ปลอดภัยอยู่แล้วเรารู้ว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นเนื้อไม่ดีเราจะได้จัดการรักษาซะ
ขอย้อนกลับไปถามคำถามง่ายๆเลยค่ะอาจารย์หมอว่า
ครับ
เนื้องอกเนี่ยจริงๆคืออะไรคะ
ครับเนื้องอกชื่อก็เหมือนกับต้องชมคนตั้งนะครับตั้งคำแปลว่าเนื้องอกไว้เนี่ยมันก็คือ เนื้อปกติของเรานี่แหละแต่ว่าด้วยเหตุผลคนใดไม่ทราบนะครับอาจจะมีปัจจัยอื่นมากระตุ้นเช่นสารที่ก่อมะเร็งสารที่ก่อเนื้องอกหรือบางอย่างก็เป็นพันธุกรรมเนี่ยกระตุ้นให้เนื้อบางบริเวณเนี่ยมันมีการแบ่งตัวเร็วกว่าปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอมันแบ่งตัวเร็วกว่าปกติมันก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้ตัวเนื้องอกพอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยหลายๆ ครั้งตัวเนื้องอกเองไม่ได้ทำอันตรายเราแต่ว่าการที่ตัวเนื้องอกเนี่ยมีขนาดใหญ่ก็จะไปกดเบียดอวัยวะข้างๆ
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้เกิดการเสียการทำงานของร่างกายแล้วก็เป็นโรคขึ้นมา
ก็อาจจะเกิดขึ้นทั้งจากปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถทราบได้ปัจจัยที่อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งต่างๆแล้วก็ปัจจัยภายในคือเรื่องของพันธุกรรม
ใช่ครับ ครับปัจจุบันเราจึงยังทำนายไม่ได้ครับอย่างสมมติถ้าถามว่าเนื้องอกเกิดจากอะไรคำตอบจริงๆก็คือเรายังไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดกับบางคนเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดกับใครเนี่ยทุกคนก็ต้องตรวจตรวจมันตรวจสุขภาพ
อืม อืม แล้วสามารถตรวจได้บ่อยแค่ไหนคะ
ครับโดยปกติที่เราแนะนำคุณผู้หญิงให้มาตรวจภายในเนี่ยนะครับก็เพราะว่าอวัยวะของผู้หญิงเนี่ยคือมดลูกรังไข่เนี่ยเป็นอวัยวะที่ซ่อนคือเขาจะซ่อนอยู่ใต้เหมือนใต้เข็มขัดเนี่ยบอกอย่าชกใต้เข็มขัดนี่ก็คืออยู่ข้างใต้นี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกคนถ้ามีมดลูกมีรังไข่ปกติจะไม่สามารถคลำเจอมดลูกกับรังไข่ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะตรวจได้ก็คือคุณหมอเวลาตรวจภายในอย่างเงี้ยนะครับเราถึงแนะนำว่าเพื่อดูสุขภาพเนี่ยให้มาตรวจภายในอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งในผู้หญิงที่อายุเกินกว่า
อืม ค่ะ ปีละหนึ่งครั้ง
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
เกินกว่า ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป โอ้ยังไม่ถึงเลยค่ะคุณหมอ
นั่นน่ะสิครับอีกประมาณ เจ็ดแปด ปีใช่ไหมครับ
<laughs> หลายปีอยู่ค่ะ
โอเคครับ
อ๋อ ก็ต้อง คือมันอยู่ มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านในไม่เหมือนกับ
ใช่แล้ว
อ่ะ บางทีเป็นมะเร็งเต้านมสามารถตรวจได้ตัวเองในเบื้องต้นได้
ครับ
แต่อันนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เลยวัยเบญจเพสแล้ว แนะนำให้มาตรวจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
ใช่แล้วครับเพราะว่าในในขณะที่ตรวจอย่างที่เราเรียกว่าตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยซึ่งซึ่งเดี๋ยวในเดือนต่อๆไปแล้วคงมีกิจกรรมเรื่องมะเร็งปากมดลูกเนี่ยให้ให้ให้ได้ศึกษากันนะครับเป็นความรู้เพราะว่าเป็นโรคที่ผู้หญิงเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของคนไทย
ค่ะ อืม
อย่างปัจจุบันเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีผู้หญิงไทยเสียชีวิตวันละสิบสี่คน
วันละเหรอคะ
สิบสี่ครับวันละสิบสี่คนเพียงแต่ยังไม่ใช่ญาติพวกเราไงเราเลยไม่รู้สึกแต่ว่าก็หลายๆคนก็เป็นคนไข้หมอตรวจกันอยู่ทุกวันอ้าวหายไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันละสิบสี่ แต่ว่าในเรื่องของโรคต่างๆเหล่านี้ ถ้าสมมติว่าเราตรวจก่อน
ครับ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษา แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีไหมคะ
ใช่แล้วครับโรคพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าโยงมาถึงเรื่องที่เราตรวจภายในประจำปีเนี่ยทุกครั้งที่ตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะใช้โอกาสนั้นนะคือคลำดู
ค่ะ
ว่ามดลูกเนี่ยมีขนาดใหญ่มีเนื้องอกมีตะปุ่มตะป่ำอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
ก็จะเป็นที่มาที่ทำให้เราสามารถรู้ตัวเองได้ว่าเป็นเนื้องอกตั้งแต่ต้น
แสดงว่าคนปกติ ถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้ค่ะคุณหมอ ที่คุณหมอบอกว่าบางคนนั่งๆอยู่อาจจะเป็นก็ได้
ครับ
เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยแต่เราอาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้นก็ได้
ใช่ครับ ครับอันนั้นนั่นคือเราอาจจะพูดง่ายๆเนื้องอกขนาดเล็กๆเนี่ยบางทีไม่มีอาการนะครับเราก็จะใช้ชีวิตของเราไปถ้าเราไม่ตรวจกว่าจะมาเจอรอจนมีอาการเนี่ยมันอาจจะเป็นเนื้อที่ใหญ่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นเนื้อร้ายไปแล้วก็ได้
ค่ะ นี่แหละ นี่แหละค่ะสำคัญเลย ถ้าสมมติว่าเป็นเนื้อร้ายขึ้นมาเนี่ย ก็หมายถึงเป็นมะเร็ง
ใช่แล้วครับครับคือเนื้องอกนี่มันแบ่งเป็นเนื้องอกธรรมดากับเนื้องอกที่ไม่ดีเป็นเนื้อร้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนื้องอกธรรมดาหลายๆอย่างอาจจะกลายเป็นเนื้อร้ายได้เพราะฉะนั้นหากเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยนะครับพอเนื้องอกเนี่ยมีการแบ่งเซลล์อย่างไม่หยุดยั้ง มันก็จะกลายเป็นอย่างที่เราเรียกว่ามะเร็งก็คือโตอย่างไม่มีขีดจำกัดแล้วก็ทำให้เราเสียชีวิต
อืม อืม แต่ไม่ได้หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เจอเนื้องอกนั้นจะกลายเป็นเนื้อร้าย
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเรื่องของการมาตรวจนะคะประจำปีอันนี้สำคัญที่สุดอย่างน้อยมันตอนนี้เป็นถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วไหมคะในการป้องกันตรงนี้
ใช่ครับ ครับ ครับปัจจุบันเนี่ยนอกจากตรวจภายในแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆครั้งถ้าคุณหมอคลำดูแล้วพบว่าเนื้องอกเอ่อคือตัวมดลูกเนี่ยมีรูปร่างผิดปกติเช่นใหญ่
ค่ะ
อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมด้วยอัลตราซาวด์หรือในอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากในการช่วยให้เราสามารถตรวจพบเนื้องอกตั้งแต่ก้อนเล็กๆนะครับ
อืม ค่ะ คุณหมอคะเนื้องอกเนี่ยบางคนบอกว่าฟังดูเนี่ยก็เหมือนกับตอนนี้นะถ้าเกิดว่าโยงให้เข้ากับธนาคารธนาคารฝากงฝากเงินเขามีดอกเบี้ยงอกเงยออกมาเนื้องอกเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็เป็นงอกเงยออกมาถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องการนี่แหละ
อ๋อ ใช่ฮะ
ธนาคารเนี่ยเขามีดอกเบี้ยหลายประเภทหลายแบบนะคะเนื้องอกนะคะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันไหม
ครับมีหลายรูปแบบมีทั้งเนื้องอกประจำเนื้องอกออมทรัพย์นะครับมีหมดนะครับก็ถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีรูปมาให้ดูดีกว่านะครับเพื่อความเข้าใจ
ค่ะ
เชื่อว่าอาจจะเห็นกันนะครับก็คืออันนี้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นมดลูกของเรานะครับ
อืม
ด้านข้างก็จะเป็นปีกมดลูกมีรังไข่อยู่ข้างๆทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะซ่อนอยู่ภายใต้เข็มขัดเราคือซ่อนอยู่ในพื้นที่ประมาณเท่าๆกับกางเกงในเราเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราคลำจากข้างบนก็ไม่เจอ ตรวจคลำจากทางช่องคลอดขึ้นมาก็ไม่ถึงนะครับต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการช่วยดูคราวนี้เวลาเราพูดถึงเนื้องอกเนี่ยถ้าเราพูดกว้างๆนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
tumor เนี่ยนะครับน่าจะหมายความรวมถึง tumor ที่เป็นเนื้อแข็งๆหรือเป็น mass เลยนะครับหรือเป็นน้ำ ในเขาก็เรียกรวมๆว่าเป็น tumor อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบ่งกลุ่มของเนื้องอกกว้างๆเนี่ยเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นก้อนเนื้อแข็งๆอันที่หนึ่งกับอันที่สองเป็นถุงน้ำนะครับผมจะแยกไปแต่ละประเภท
อืม ค่ะ
อันที่หนึ่งคือส่วนที่เป็นเนื้องอกแข็งๆเนี่ยนะครับเราจะแบ่งออกได้เป็นสี่อย่างนะครับเนื้องอกที่เราพบเนี่ยก็คือเนื้องอกแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเนื้องอกที่ เห็นอันใหญ่ๆเนี่ยคือเขาจะอยู่ที่โอ้ยขอบพระคุณมากครับ เป็นเนื้องอกที่เขาจะอยู่ที่ผิวนอกนะครับเขาจะอยู่ที่บริเวณผิวนอกซึ่งเนื้องอกแบบนี้ มันจะนูนออกมาให้เรารู้สึกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนื้องอกแบบนี้เนี่ยจะเป็นเนื้องอกที่เราก็จะตรวจพบได้เร็วที่สุดนะครับก็คือเวลาตรวจภายในเนี่ยหมอสามารถคลำดูแล้วก็พบได้ว่าอ่ะมันมีอะไรตะปุ่มตะป่ำเราก็อาจจะอัลตราซาวด์ตามดูได้ว่าตรงนี้เป็นเนื้องอกผิดปกติยังไงนะครับแล้วก็เนื้องอกพวกนี้เนี่ยเมื่อเขางอกออกมาข้างนอกก็มักจะมีอาการทำให้เรารู้ตัวได้เร็วนะครับก็คืออาการก็คือสมมติมดลูกเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับกระเพาะปัสสาวะครับถ้าเนื้องอกที่งอกมาด้านหน้าก็จะมากดเบียดกระเพาะปัสสาวะ คนไข้ก็จะมีอาการก็คือเหมือนกับปัสสาวะบ่อยนะครับเอ๊ะทำไมปัสสาวะแป๊บเดียวปวดอีกแล้วเพราะว่าเหมือนกับกระเพาะปัสสาวะเราเนี่ยมันถูกกดอยู่ตลอดเวลาพอถูกกดตลอดเวลาแป๊บหนึ่งมันก็เหมือนน้ำเต็มแล้วก็จะปัสสาวะอยู่ตลอดใช่ครับหรือว่าบางคนถ้าใหญ่มากๆคลำเจอก็มีนอนอยู่เล่นๆว่างๆวิคลำเจอก้อนอะไรอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้คนไข้รู้สึกหรือบางครั้งถ้าก้อนแบบนี้ที่งอกปูดออกมาเนี่ยเป็นงอกด้านหลังนะครับก็จะไปกดเบียดลำไส้คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีอาการคือถ่ายลำบากนะครับ
ค่ะ พื้นที่น้อย อืม ค่ะ อืม
ถ่ายอุจจาระเป็นก้อนแข็งแล้วก็ท้องผูกเป็นประจำนะครับบางคนพยายามทานผักทานน้ำทานอะไรก็ตอนนี้ว่าตัวเองทานผักน้อยเอาคนจริงๆไม่ใช่มีเนื้องอกก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใหญ่มากๆไปกดอวัยวะข้างๆมากก็จะมีการปวดตามมาเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมาด้วยลักษณะของการคลำพบก้อนมีอาการทางปัสสาวะหรือทางอุจจาระแล้วก็อาจจะมีอาการปวดตามมานะครับนี่เป็นเนื้องอกแบบที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แบบที่สองเนี่ยจะเป็นเนื้องอกที่อยู่ตรงกลางเลยฮะ คิดง่ายๆเหมือนเหมือนผนังของมดลูกเราเป็นกำแพงนะฮะไอ้เจ้าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลย นะครับไม่งอกออกมาข้างนอกไม่งอกออกมาข้างในเพราะฉะนั้นเนื้องอกกลุ่มนี้เป็นเนื้องอกที่รักษายากที่สุดคือไม่มีอาการ
อืม
นะครับเขาจะแทรกตัวอยู่ในชั้นเหมือนกับเหมือนกับซ่อนอยู่ในกำแพงเลยครับพอซ่อนในกำแพงก็ไม่ปูดออกมาข้างนอกไม่ปูดมาข้างในจึงไม่มีอาการอะไรนะครับมักจะตรวจเจอด้วยความบังเอิญนะครับเนื้องอกแบบที่สามเนี่ยเป็นเนื้องอกแบบที่ไม่ได้ปูดมาข้างนอกนะฮะแต่เป็นติ่งยื่นเข้าไปข้างในนะครับเนื้องอกพวกนี้เนี่ยจะไปเบียดบังโพรงมดลูกนะครับคือมดลูกเราเนี่ยมีช่องว่างตรงกลางคือโพรงมดลูกเป็นที่ที่เป็นประจำเดือนไหลออกมาแล้วก็เป็นที่ที่ลูกฝังตัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีเนื้องอกแบบที่งอกมาข้างในเนี่ยนะครับมักจะมีอาการก็คือประจำเดือนผิดปกติ คือนอกจากรอบประจำเดือนแล้วเนี่ยบางทีจะมีเลือดออกจากเนื้องอกเนี่ยฮะออกตามมาบางคนแบบประจำเดือนหมดไปละอีกไม่กี่วันก็มีกระปิดกระปอยออกมาบางทีก็เป็นจากเนื้องอกพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาการแรกที่จะเป็นอย่างนี้อาการที่สองเวลามันมีเลือดออกเรื่อยๆมีการระคายเคืองจากเนื้องอกเนี่ยบางทีก็จะมีตกขาวผิดปกติหรือว่ามีการอักเสบเป็นหนองเป็นอะไรตามมาได้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เนื้องอกแบบนี้เนี่ยเมื่อเขามาอยู่ในโพรงมดลูกนะครับเขาจะขัดขวางการฝังตัวของลูกดังนั้นเนื้องอกพวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการมีบุตรยากด้วยนะครับคนไข้ที่มีบุตรยากหลายๆคนพอมาตรวจหาสาเหตุส่องกล้องเข้าไปดูก็จะพบว่าอ้าวมีเนื้องอกอยู่อาจจะต้องรักษาซะก่อนนะครับและนี่คือเนื้องอกแบบที่สาม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับยังมีเนื้องอกอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเนื้องอกที่ไม่เป็นก้อนอย่างนี้ครับแต่เป็นเนื้องอกที่เหมือนกับเขาแทรกเข้าไปในตัว กล้ามเนื้อมดลูกทั้งใบเลยนะครับเนื้องอกพวกนี้เนี่ยภาษาหนึ่งที่เราเรียกก็คือเราเรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับหรือบางทีเราก็รู้จักว่าช็อกโกแลตซีสต์นะครับ
อ๋อ
พวกนี้แทรกเข้าไปอยู่ในมดลูกทั้งใบเพราะฉะนั้นเนื้องอกแบบนี้เนี่ยอาการที่เราจะมีก็คือจะปวดเวลามีประจำเดือนนะครับและมักจะเป็นปัญหาในกรณีนี้ก็คืออย่างเนื้องอกก้อนๆเนี่ยบางทีเราผ่าออกได้นะแต่ว่าเนื้องอกที่แทรกอยู่ทั้งมดลูกเนี่ยไม่รู้จะผ่าตรงไหนคือผ่ามันก็เสียมดลูกไปด้วยนะครับอันนั้นก็รักษายากกว่าเพราะฉะนั้นดังนั้นในกลุ่มของเนื้องอกที่ผมบอกที่เป็นก้อนแข็งเนี่ยก็จะมีอยู่สี่
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่อย่างที่บอกตามตำแหน่งแบ่งตามตำแหน่งนะครับเรื่องชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ต้องไปจำมันก็ได้นะครับให้เข้าใจก็พอนะครับส่วนเนื้องอกที่เป็นเหมือนกับถุงน้ำนะครับ
อืม ค่ะถุงน้ำ
ถุงน้ำเนี่ยภาษา อังกฤษเราก็เรียกว่าซีสอย่างที่เราคิดว่าซีสบางคนก็บอกซีสที่เต้านมซีสที่ตับซีสที่อะไรเงี้ยที่มดลูกก็มีได้เหมือนกันพวกซีสนี่ก็จะเป็น ถุงน้ำที่เกิดจากต่อมต่างๆของบริเวณปากมดลูกที่เราเจอบ่อยนะครับ แล้วก็ซีสอีกอย่างนึงที่เราเจอมากๆก็คือซีสที่ไปอยู่บริเวณรังไข่สองข้างเนี่ยนะครับโดยซีสพวกนี้หลายๆครั้งก็อาจจะเป็นซีสน้ำใสๆนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยบางทีเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ให้ฮอร์โมนไปช่วยรักษามันก็ยุบได้แต่หลายๆครั้งเนี่ยมันจะเป็นซีสที่เกิดจาก อย่างเดียวที่เราเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์ครับก็คือเป็นเลือดประจำเดือนไหลย้อนแล้วไปสะสมพวกนี้อาจจะทำให้รังไข่เนี่ยถูกทำลายด้วยซีสต์พวกนี้แล้วก็ข้างในซีสต์ก็จะเป็นเลือดประจำเดือนเก่าๆสีน้ำตาลสีเหมือนช็อกโกแลตเขาก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์พวกนี้การรักษาก็อาจจะมีทั้งการให้ยาแล้วก็อาจจะมีการอาจจะต้องผ่าเลาะออกไม่งั้นช็อกโกแลตซีสต์จะสาเป็นสาเหตุสำคัญของการมีลูกยากด้วย
ค่ะ อืม โอ้ช็อกโกแลตซีสต์นี่เชื่อแน่ว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะน่าจะเคยได้ยินแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนมีคนใกล้ตัวเราเป็นบ่อยขึ้นนะคะเพื่อนที่ฉันเป็นอยู่สองคนทีเดียวที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ประมาณว่า ใช่ประมาณว่าทุกคนที่ปวดประจำเดือนนะครับให้ไปตรวจครับยังไงก็จะมีช็อกโกแลตซีสต์ซ่อนอยู่ไม่มากก็น้อย
อืม แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามนะคะทั้งสี่แบบและเป็นแบบถุงน้ำเนี่ยเราสามารถตรวจพบได้
ครับ ใช่แล้วครับ
แม้ว่าเป็นแบบฝังอยู่บริเวณผนังก็ตรวจได้เหรอคะคุณหมอ
ก็ตรวจได้ครับเพียงแต่ว่าพอเห็นนั่นแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบฝังอยู่ผนังส่วนใหญ่เราก็มันก็ทำอะไรไม่ได้มาก
อืม
นะครับเพียงแต่รู้ว่ามีแค่นั้นเอง
แล้ววิธีการนั้นนี่จะรักษายังไงล่ะคะ
ครับการรักษาเนี่ยเราจะแยกเป็น สาเหตุปัจจัยนะครับก็คืออันที่หนึ่ง มีอาการไหมนะครับอย่างเช่นอย่างที่บอกเนื้องอกไอ้ที่ปวดออกมาข้างนอกเนี่ย มีอาการก็คือไปกดเบียดอวัยวะข้างๆแล้วก็ปัสสาวะมีปัญหา
ค่ะ
ปัสสาวะบ่อยอย่างเงี้ยพวกนี้อาจจะต้องเอาออกไม่งั้นก็ไปกดเบียดอวัยวะต่างๆนะครับแต่ว่าเนื้องอกหลายๆอย่างเช่นพวกที่แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับหรือว่าช็อกโกแลตซีสต์อย่างที่บอกเนี่ยนะครับสาเหตุมันมาจากประจำเดือนไหลย้อนเข้าไปแล้วไปสะสมอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยถ้าเกิดก้อนไม่ใหญ่มากเนี่ยเราจะใช้วิธีหยุดประจำเดือนก็คือให้ยาฉีดฮอร์โมนไปเพื่อบล็อกประจำเดือนไว้เลยไม่ให้ประจำเดือนมา
ค่ะ อืม
ก็จะไม่ไม่มีอาการปวดท้องแล้วก็โรคก็จะฝ่อลง นะครับ
อืม แล้วแบบนั้นจะดีเหรอคะคุณหมอ
มันก็หยุดได้ชั่วคราวเราก็กะว่าเราก็หยุดไปจนกระทั่งเดี๋ยวพอเราอายุสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบแปดอะไรเงี้ยเราหมดประจำเดือน
อืม
มันก็หยุดโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้ววิธีนี้จะมีผลอะไรต่อร่างกายของเราไหม
ครับการรักษาเนี่ยนะครับการผ่าตัดเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการรักษาที่เด็ดขาดก็คือกำจัดเอาตัวก้อนออกได้เลยนะครับแต่ว่าการรักษาโดยการผ่าตัดในหลายครั้งเราต้องคำนึงถึงคนไข้ด้วยว่าคนไข้ยังต้องการมีลูกอยู่หรือเปล่านะครับเพราะหลายๆครั้งถ้าเราผ่าตัดมดลูกเนื้องอกก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยพอเราตัดแล้วมดลูกเสียสภาพไปนะครับโพรงมดลูกเบี้ยวไปอย่างเงี้ยคนไข้ก็ท้องไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอันที่หนึ่งคนไข้มีบุตรพอแล้วเนี่ยการรักษาจะง่ายก็คือเราจะตัดตัวเนื้องอกออกหรือว่าเราถ้าเรากลัวจะเป็นซ้ำเนี่ยอาจจะตัดทั้งตัวมดลูกออกเลยก็ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เดี๋ยวรู้อย่างนี้เดี๋ยวแต่ละท่านรีบมีบุตรกันเลย
นะครับ รีบมีบุตรกันไปตลบเลยนะครับแต่ว่า อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นส่วนที่ผ่าตัดไม่ได้อย่างที่บอกเนี่ยฮะคือยังต้องการมีบุตรอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ